สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ค่ะ วันนี้นะคะ รินมากับน้องแก้มหอมค่ะ แก้มหอมสวัสดีค่ะ มากับเสี่ยปุ๊ค่ะ
ครับ
วันนี้รินจะพามากินนะคะ ร้านนะคะ เตี๋ยวตุ๋นหม้อไฟอินดี้นะคะ อยู่ในอำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ พอดีเมื่อวานนี่เสี่ยปุ๊กับแก้มหอมขึ้นมากิน ลิ้นกะบ่ได้มาน้ำอ่ะนะ
รวมหมดแล้ว
ว่าแซ่บว่าสันวะเอาพามาเบิ่งเมนูค่ะ เมนูมีอะไรมั่งนะคะ มาดูกันค่ะ
อาจจะไม่มีตามมากิน
เอาไอ้ ไอ้จันนี่น้ำมากินเมื่อวานนี่
สี่โมงแรงหมด
อันไอ้จันนี่เราเห็นเสี่ยปุ๊อะค่ะ โพสต์ตรงใน เฟซบุ๊ก นะคะ น้ำมากิน อันเจ้าของร้านเพิ่นบอกสี่โมงแลงมันเบิดแล้วหัวหน้าว่าสันวะจะสิมาอย่างสี่โมงแลง <laughs> มาเบิ่งเมนูค่ะ มาเบิ่งเมนูมาดูเมนูนะคะนี่ค่ะ
ชาบู
เมนูนะคะ นี่ เราจะกินอะไรนะคะ อยู่เลยสถานีตำรวจมานิดนึงนะคะ
อืม
เตี๋ยวตุ๋นหม้อไฟอินดี้นะคะ นี่นะคะ
สั่งน้ำก่อน
เราก็จะรอดูนะคะว่า
อ๋อ หนูสั่งอันนี้
เมื่อวานหนูสั่งอะไร
วันวันนี้
วันนี้หนูสั่งอะไร
กะเพราตับ
กะเพราตับเหรอคะ
อย่างนี้
เดี๋ยวรอดูนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะว่ามาแล้วมันจะเป็นแบบไหน หน้าตาจะเป็นแบบไหน
แต่เขาเบรกแม่จ๋าไว้ก่อนนะว่าเมื่อวานหนูมากับป๊ากินไม่หมด
กินไม่หมดเหรอลูก
แต่ว่าแม่จ๋ากินหมดเพราะว่าแม่จ๋ากินไปแล้วก็บ่นไป
กินไปบ่นไป บ่นว่าอะไร
กินปุ๊บซดคำนึงก็โอ้ยอิ่มเนี่ยท้องจะแตกอยู่แล้วแล้วก็ซดเหมือนเดิม
<laughs>
เหมือนคนบ้า
ร้านเขาก็โล่งนะคะ มีที่นั่งอยู่สี่ห้าโต๊ะเองค่ะ มีบ่หลายนะคะ
กาแฟด้วย
นี่
กาแฟสดก็มี
นะคะ ห่างๆกันค่ะ ฝั่งนู้นก็เป็นกาแฟสดนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นกาแฟสดนะคะนู่นนะคะ อ๋อ อันนั้นคืออะไรนะ โต๊ะมีแค่สี่ห้าโต๊ะเอง ห่างๆ โอ้ นี่ก็มาแล้วนะคะ นี่คือเส้นนะคะ ชุดนี้เท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบ
อ๋อ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาดูสิคะ หน้าตาเป็นแบบไหนเอ่ย มาเบิ่ง มาเบิ่ง อือหือ อันนี้คือหม้อไฟนะคะ
จึงยืน
โอ้โห มาเบิ่ง
มันเปิดให้โลเลย
ปาด อืม ชุดนี้นะคะ ชุดนี้นะคะ
จองเส้นเหลือง
อ่า นี่คือเส้นนะคะ นี่มีเส้นหมี่ขาวนะคะ เส้นเหลือง หมี่เหลืองนะคะ แล้วก็อะไรจุจุอะไร
จองเส้นเหลือง
จุจุอะไร เธอจองเส้นเหลือง แล้วแก้มหอมเส้นอะไรอ่ะ
อืมอยากได้เส้น
มีเหลืองเหมือนกัน
เลยลูกเอาเลย
เออ นะคะ
แต่ไม่ได้เอาหมดเหมือนป๋า
ไหน ถ้วย ถ้วยของแม่เอามา
ช้อนมา ต้องปรุง
อืม
ต้องปรุงด้วยเมื่อวานหนูกินไม่
อ่านี่นะ
ปรุง
นี่นะคะ โอ้โห แก้มหอมจัดการไปแล้วหนึ่ง
เราอยากกินแบบผสมเส้น
อ๋อ แก้มหอมจะกินแบบผสมเส้นเหรอลูก ปรุงได้นะคะ ตามใจชอบนะคะ ชุดนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ อ่า กินร้อนๆนะคะ โอ้โห ลูกสิ้น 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 อือหือ แต่ว่าริน
อิ่มอยู่
บ่ถึกใจรินนิดเดียวตรงที่ไม่มีผักสีเขียวนะคะ เพราะว่ารินเป็นคนชอบกินผักนะคะ รินคงต้องซื้อผักมาเองอะค่ะ <laughs> ขออนุญาตซื้อผักมาเองได้ป่ะคะ <laughs> ขออนุญาตซื้อผักมาเองนะคะ โอ้แก้มหอมมาสามเส้นเลยเหรอลูก
สองเส้น
เอาสองเส้น
อืม
อือหือ แล้วเสี่ยปุ๊เอาเส้นอะไร เสี่ยปุ๊กำลังปรุงอยู่นะคะ น้ำตาลกับพริกเผา อ่า โอ้ แก้มหอมตักราดแล้วค่ะ
เอาเดี๋ยวอย่าไปนะ
อ่า มาแก้มหอมตักราดแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ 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 ขออนุญาตนะ อ้าว อืม
ในนี้ด้วย
มาไหน ไหนแก้มหอมเอาอะไรใส่มั่งลูก
อันนี้ไม่รู้
เสี่ยปุ๊ยืนแล้วค่ะ เสี่ยปุ๊ยืนแล้วค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว ขยับ ขยับให้ก่อน โอ้ เอาหมดเลยเหรอเนี่ย เส้นมีค่ะ โอ้โห ป๊าด น่าอร่อยค่ะ มาชิมบังเด้อ บังเด้อ สองคนพ่อลูกกำลังยุ่งยังยุ่งยังยุ่งยังกัน โอ้โห อ่า นี่อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตมาถ่ายทางนี้นะ ปาด โอ้โห เนื้อ อือหือกระแซ่บแท้เป็นเปื่อยดีแท้เนี่ย ปาด อือหือ อ่ะของแก้มหอมอ่ะ
แล้วก็ อ่ะ
เอาเบิ้งผี เอาอะไรใส่ก่อนเนี่ย เอาอะไรใส่ก่อน เอาเส้นใส่ใช่ไหมคะ ร้อนไหม
อืม
โอ้โห ขออนุญาตเอาเส้นก่อนนะคะ นี่นะคะ หมี่ขาวนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ ดูนะคะ นี่ อุ๊ย ร้อน เอา เอา เอาอะไรก่อน จะรีบไปคว้ากินเบิร์ด อือหือ พักค่ะ พักค่ะ โอ้โห น่ากินมาก ทีนี้ก็จะปรุงนิดนึงนะคะ ไหนชิมต้องชิมก่อนปรุงนะคะ ชิมมังกร อืม เราจะต้องเติมอะไรบ้างคะ
น้ำตาล
เติมทุกอย่างที่เก่าละเพราะว่าลิ้นมากินเปรี้ยวหวาน นะคะลิ้นชอบกินเปรี้ยวหวานนะคะ อืมเครื่องปรุงนะคะ อันนี้พริกนะคะ คนชอบกินเผ็ดค่ะ ใส่ลงไปค่ะพริก เลยระบาดเนี่ย อืม เปิดได้สองด้านนี้เนี่ยเนี่ย น้าว น้ำส้มค่ะน้ำส้ม อืม กินรสจัดนะคะ น้ำตาลค่ะมา อืม โอ้ยขาดขาดผักสีเขียวไปนิดนึงนะคะ เอาไปนี่
ขอนะ
ไปดู ชิมมาเนี่ยชิมชิม อืม อืม น้ำจิ้มอืม อืม เปื่อยนุ่มมาก นุ่มมาก เนี่ย ยอดเลย อืม อืมเนื้ออร่อยมากเลย อืม
ชื่อร้านก็บอกเลยว่า
ตุ๋น <laughs> อะไรสำลักเลย อือหือเดี๋ยวปุ๊ <laughs> เนื้อนุ่มมาก อืม อือหือเส้นผสม เป็นไงบ้างลูก
อร่อย
<laughs> ป๊าป๊ามองหาเส้นหมี่หมี่เหลืองหมดเรียบร้อยละแก้มหอมเอาไปกินหมดละ แคบ อุ๊ย เอา อืม ค่ะหลังจากที่อิ่มมากแล้วนะคะ อร่อยไหมแก้มหอม
อร่อย
ค่ะ แซ่บปะคะ
แซ่บมาก
อ๋อนะคะก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟอินดี้นะคะ อยู่เอ่อตรงวงแหวนแล้วก็มาทางเขาเรียกว่ามาทางไหนเนี่ย
เส้นทางโรงพัก
เส้นข้างโรงพักเด้อค่ะเด้อแซ่บค่ะแซ่บมีหลายอย่างให้เลือกนะคะ นี่มีหลายอย่างให้เลือกนะคะ มาสั่งได้นะคะสำหรับคลิปนี้ลินก็ลาไปก่อนนะคะ อิ่มแล้วก็จะกลับบ้านกันแล้วอ่ะแก้มหอมปิดคลิปให้แม่หน่อย แค่นั้นน่ะเหรอ
ไม่จำชื่อช่อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องแม่จ๋าด้วย ช่องแม่จ๋าชื่อช่องอะไร
จำไม่ได้
เมียเสี่ยปุ๊ จ๊วดเดอะซีรีส์เธอมันอะไรจำไม่ได้จำไม่ได้อะไร <laughs> กลับแล้วค่ะ กลับแล้วค่ะ อร่อยมากเลยค่ะสวัสดีจ้า